เอ้ย อ๋อ เจ้า นี่ครับ
พาสุโคน
อะไรนะ
พาสุโคน
พัสสุโคนอ๋อที่มันไหลลงมา
พาสุ Glacier Assalamualaikum.
ถ่ายให้หน่อยตรงนี้ ไม่ใช่ถ่ายอ๋อโอเค อันนี้คือธารน้ำแข็งนะที่ไหลลงมา จากบนยอดเขา อันนี้คือกาเซีย
ธารน้ำแข็งพัสสุ มีความยาวประมาณ 20 กิโลเมตรครึ่ง ค้นพบครั้งแรกโดยกัปตันเซอร์คานซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคณะสำรวจร่วมกับกองทัพปากีสถานและญี่ปุ่นในปี ค.ศ. 1978
สะพานนี่มันโยกมากนะครับเวลาถ่ายวีดีโอ น้ำแรงมาก แล้วหันหน้ามา
รถมา
ลิจูอย่าเดินก็เดินเลยอย่ายืน
หน้าที่พักเรานะฮะเมื่อคืนนี้ <coughs> สวยมาก ลิถ่ายรูปไว้ตรงนี้สวยนะ หน้าที่พักเรานะเมื่อคืนนี้ฮะ นี่คือห้องพักของเรา เดี๋ยว
ไม่ได้ใส่ฮีทเทคกางเกงด้วยนะ เพราะว่า ตัวนี้มันเป็นขนก็เลยไม่ใส่
นี่บริเวณ หน้าโรงแรมนะฮะ แล้วก็จะเห็นอเล็กนะครับอเล็บนะฮะเป็นเด็กที่ดีมากเลย ขยันต้อนรับลูกทัวร์ดี นะฮะวิวหน้าโรงแรมเรา ที่พักเมื่อคืน นี่ครับบริเวณหน้าโรงแรมเลย มีป้ายบอกอยู่